สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์ที่ 25 แล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนเรื่องต้นไม้แสนรักกัน คุณครูสมพรจ้า My name is Teacher สมพรแต่ละนะคะ คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับต้นไม้และส่วนประกอบต่างๆของต้นไม้กันนะคะ เรามาดูกันเลย ส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้างคะ มีดอกไม้ภาษาอังกฤษคือ flower มีเมล็ดภาษาอังกฤษคือ seed มีผลภาษาอังกฤษคือ fruit มีก้านภาษาอังกฤษคือ sucker มีลำต้นภาษาอังกฤษคือ plant มีใบภาษาอังกฤษคือ blade ก็มีรากนะคะ ภาษาอังกฤษคือ root เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ แล้วก็ฝึกออกเสียงตามคุณครู ว่าส่วนประกอบของต้นไม้แต่ละชนิดภาษาอังกฤษเรียกว่ายังไงนะคะ เด็กๆลองฝึกกันดูค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้ สำหรับวันนี้เด็กๆดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ออกจากบ้านใส่แมสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ